สวยจัง สติ๊กเกอร์แล้วไปแล้ว
หนุ่มแว่นสุดหล่อกับสาวแว่นสุดน่ารักค่ะ ลุควันนี้ของพี่ทีน้องพีและพี่วาน้องอัญญายินนะคะ กับลุคออกงานวันนี้ค่ะ กับแบรนด์แว่นตายี่ห้อ Owndays นะคะที่สยามพารากอนค่ะ บรรยากาศในงานก็มีแต่ความน่ารักของแฝดนะคะ แม่ทิพย์ก็เช่นเคยค่ะ ไปให้กำลังใจแฝดเยอะเลย มีของฝากไปฝากเช่นเดิมเหมือนทุกครั้งค่ะ ทั้งขนมทั้งของเล่นนะคะ
กับการครบรอบ สิบ ปีนะครับในประเทศไทยนะฮะจ้ะโอเค งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยง อ่ะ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 เมื่อกี้เมื่อกี้พ่อไม่ได้ขอให้หนูกรี๊ดลูกเมื่อกี้พ่อขอให้หนูขอเสียงกรี๊ดหนูทำได้ไหม
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
หันทางนี้ชื่ออะไรครับเอาหนักแน่นลูกหนักแน่น
พี่ที ขอเสียงกรี๊ด
หน่อยครับ
เอ็นดูพ่อๆนะคะ ทั้งทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ บนเวทีก็ไม่รู้จะโฟกัสโมเมนต์ไหนดีนะคะ เพราะว่ามีแต่
ส่งพลังมา
โมเมนต์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
กับการครบรอบสิบปีนะครับในประเทศ
น่ารักแบบมากๆจริงๆเลยนะคะ ยิ่งใส่แว่นด้วยนะคะ ทั้งพิธีน้องพีพี่วากับน้องอัญญาหญิงก็คือทั้งหล่อทั้งน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ แอดมีโมเมนต์บางส่วนนะคะในงานนะ เป็นความน่ารักของแฝดกับแม่ทิพย์ค่ะมาฝากทุกคนนะคะ อยากบอกว่าน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
อัญญาไปไหนอะลูกอัญญา